เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์พาวินเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาปั้นพอร์ตกันต่อครับผม ดูกันว่าครับวันนี้จะเป็นไง มาลุยกันครับวันนี้ จะเปิดใจขึ้นเป็น4เหรียญนะครับผมวันนี้ จะเทรดไม้ละ4เหรียญกัน ซึ่งกราฟวันนี้เป็นไง ช่วงบ่ายๆได้ลองไปแล้วครับผม นี่ ปิดไป แพ้1ชนะ1ตรงนี้มีแนวนะ โอเคแนว ตีแนวไปก่อนครับ หาแนวไปก่อน EU เป็นเทรนขาลงนะ หาโอกาสกดลง น่าจะดีกว่า คาลิเบตที่แนวโดจิตรงนี้นะครับ โอเค โอเค EG เป็นไงบ้าง EG ก็เป็น ยังไซด์เวย์ยังไม่ เทนยังไม่ใจยังไม่ชัดนะ แต่เส้น BB เป็นกรอบแคบนะแบบนี้ ถ้าเขาทะลุ เส้น BB ออกมาน่าสนนะครับผม โอเค สวยงาม สวยงาม ยังถึงไหม เป็นกรอบไซด์เวย์กรอบแคบนะครับEU วันนี้เป้าหมายยังคงเดิมนะครับผม แพ้2ไม้ติดหยุดชนะ2ไม้ติดหยุด เบียดที่แนวโดจิเดียวนี้นะ แต่แนวเขากว้างนะ ถ้าลงมาปิดในแนวสามารถกดขึ้นได้นะฮะ ลงมาถึงไหมลงมาถึงไหม ลงมาถึงตรงนี้มีรีเจ็คสวยๆนะครับ เข้าได้นะ ลงไหมลงไหม ไม่ลงมาแล้ว ไม่ลงมาแล้วไม่ลงมาแล้ว เทรนกำลังปรับตัวเทรนขาขึ้นนะครับแล้วจะ มาที่กรอบพักตัวกรอบนี้กรอบ sideway กรอบนี้ EG ทะลุไปแล้ว ทะลุหรือว่าเขาจะมาเล่นกับแนวนี้ โอเค รอดูกันครับ ไม่ไหวไม่ไหว AU ไหวเปล่าเนี่ย เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะ แต่ผมว่าแนวนี้ไปครับ ไป อู้หือทะลุ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอเคขึ้นไปก่อน แต่ผมว่าแนวนี้ยังมีพอมีแรงอยู่นะครับ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน มีแท่งยืนยันแล้วนะ แต่สองแท่งที่ลงมา แบบนี้ไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหวแบบนี้ ออเดอร์แรกครับพอแพ้ไปครับผม ออเดอร์แรก ได้ราคาไม่สวยด้วยแหละเมื่อกี้AU AU โอ้ไม่ใช่ EG EG เป็นไง ถึงไส้นี้ไหม อู้ ต้องเน้นๆนะครับ เน้นๆนะเน้นๆนะ4ดิจิตอลวันนี้ 95% นะครับผม โอเคสวยอยู่นะ ทะลุไปแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ดูคุณ มีเส้นกิดอยู่นะตรงนี้ โอเค สวย เทน โอเค สวยอยู่สวยอยู่ GJ เอาเป็น 4.31 ครับปัดเศษ เขาขึ้นมาเล่นกับแนวนี้แล้วนะ จะเล่นไหม อันนี้มาดูกัน อะไรเนี่ย มากมายเนี่ย ขึ้นไปถึงไปใช่ไหม ถึงไหม ถึงไหม ไปครับ ไป รอดไหมเนาะวันนี้ ลงมาก่อน ลงมาก่อน ให้สู้หน่อย ให้สู้หน่อย ไม่น่ารอดครับแบบนี้ ไม่รอดครับ ไม่ไหวจริงๆ ไม่เล่นกับแนวเลยวันนี้ครับ มาไวไปไวไปวันนี้ ครับผม ก็ stop loss ไปครับวันนี้ ไม่ไหวเลย กราฟไม่เล่นกับแนว ครับไม่เล่นกับแนวเลย เอาครับผม วันนี้ก็ stop loss ไปครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ